กลับเข้ามาสู่ช่วง Close Up ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราก็ยังพูดคุยกันต่อกับ Double Pine ค่ะ คุณเจนนี่คะในส่วนของเหตุผลที่องค์กรต่างๆ จะต้องให้ความสำคัญกับการเลือกใช้ซอฟต์แวร์โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปค่ะทำไมอะคะ
เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด
อืม
แล้วก็เปลืองที่สุด
ค่ะ
นะคะ เป็นต้นทุนที่สูญเปล่ามากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเห็นเพื่อนมีความสำเร็จนะคะ
อืม
มีความง่ายดายในการทำงาน เป็นเพราะว่าฉันใช้ซอฟต์แวร์
ค่ะ
ก็เลยไปวิ่งหาซื้อซอฟต์แวร์มาบ้าง
อยากมีด้วย ค่ะ
เธอใช้อะไร ฉันใช้ ERP
อืม
ชื่ออะไรฉันก็จำไม่ได้แล้ว
แต่จำได้ ERP นี่แหละ ค่ะ
นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าเราแค่เข้า Google ไปดูว่า ERP มันประกอบด้วยระบบเยอะแยะมากมายอย่างที่เรียนไว้เบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะฉะนั้นคำว่าบัญชีของคุณเนี่ยมันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่ง 1 ใน 10 เท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งในส่วนของบัญชีเนี่ยก็จะประกอบด้วย account นะคะ debit credit แล้วก็ chain supply ซึ่งก็จะเกี่ยวกับการ ดีลกับคนขายนะคะ ระบบจัดซื้อ
ค่ะ
ระบบจัดการกับสต็อก handle stock
อืม
เสร็จแล้วมันก็จะมีระบบขาย
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีระบบผลิต แล้วมันก็จะมีระบบต้นทุน
อืม เป็นกระบวนการขั้นตอนค่ะ
นะคะผลิตก็ส่วนผลิต วางแผนก็ส่วนวางแผน ต้นทุนก็ส่วนต้นทุน เห็นไหมคะ มันก็เริ่มวงมันเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเรื่อง HR มีคนไหม ใครจะผลิต ใครจะทำ
อืม
ใช่ไหมคะ แล้ววันๆทำงานเกิดผลยังไง
ค่ะ
มันก็จะเริ่มมาในส่วนของ e-office นะคะ รวมแล้วก็เลยไปสู่ส่วนอื่นๆ แต่ว่าบริษัทหนึ่งๆเนี่ยเราไม่ต้องการทั้งหมด
อืม
นะคะ เพราะว่าในการดึงเอาซอฟต์แวร์มาใช้เนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่าทันทีเลย มันเกี่ยวข้อง กับการที่เราพร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีขึ้น สิ่งที่ automate มากขึ้นอัตโนมัติรวดเร็วมากขึ้น
ค่ะ สุดท้ายนะคะคงจะต้องทิ้งท้ายกันในส่วนของทิศทางในการทำธุรกิจโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปในบ้านเราในปีนี้ค่ะ
ถ้าในปีนี้นะคะก็ ที่เห็น แรงๆก็จะเป็นศัพท์ว่า CRM
อืม
นะคะ Customer Relation Management นะคะ
Relationship ค่ะ
มันแปลว่าอะไร
อืม
นะคะ มัน cover area ไหน
อืม
ก็มันก็ cover ตั้งแต่ relationship ระหว่างกัน ก็คือ process ในการขาย
ค่ะ
ขายเสร็จแล้วก็ต้องมี relationship ในการบริการ
ค่ะ
นะคะ ต้องอยากรู้
อืม
นิสัยยังไงอะไรชอบแบบไหนจะได้ please กันได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ
นี้น่าคิดค่ะ
แต่ละซอฟต์แวร์ไม่ได้เก่งทุกอย่าง
ค่ะ
การหาซื้อควรจะมอง make sure ว่าซอฟต์แวร์นั้นเขาเก่งใน area ที่เขาขาย เขาเป็น expert ใน product ที่เขาขาย
ค่ะ
นะคะ ไม่ใช่เขาเป็น expert ในทุกๆ product
อืม
นะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ให้เป็นข้อคิดดีๆจริงๆ เพราะหลายคนจะซื้อผิด
ค่ะ
ค่ะ ตัวเองอยากได้อย่างหนึ่งแต่เห็นเขามีอ่ะ มีไปหมดทุกอย่างก็เอาอันนี้แล้วกัน แต่ end up แล้วเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งโอกาสค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเจนนี่มากๆเลยค่ะทำให้เราเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็มองมุมใหม่ในเรื่องของการบริหารการบัญชีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ